สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ มาเที่ยงคืนก็มีของมาใหม่เลยนะครับ เอ่อลูกซอง ซองควงมังกรเขียวนะครับ เขาว่ากันแบบนั้น ก็กิจกรรมจะเป็นแบบไหนเล่นยังไง มันในลัคกี้รอยัลนะครับ นี่นะ กิจกรรมก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ไหนดูหน่อยตอนถือ เท่เหลือเกิน อย่างหล่อ ก็ใช้เป็นไอ้นี่นะ เหมือนลูกแก้วนะ ได้ห้าอันก็จะได้ครบไล่ไล่ตามลำดับไปเลยนะครับ ก็หมุนครั้งหนึ่งก็ห้าอันก็หนึ่งร้อยเพชรนะ ก็จะประหยัดไปนะครับ กว่าทีละอันนะ มีเกือบ สี่พัน เพชรไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับมาแล้วหนึ่ง สองยังไม่มานะ สองมาแล้วนะ ยังนะ ไปดูของก่อน อืม อะไรไม่ใช้ ไม่เอาแล้ว เจ็ด อ่ะ ยังไม่มานะ อันที่สามนะครับ ยังไม่มา เดิม ไปลุยกันเลยครับ มายากเหมือนกันนะ อ่ะ ได้ท่า มีแล้ว ยังไม่มานะอ่ะ มาแล้วนะครับ อันที่สามมาแล้วนะ ปึ๊บ ไปหมุนก่อน ที่สามมาแล้ว เราก็จะได้เป็น เออ อันแรกเป็นคูปองสุ่มนะ อันที่สองเป็นบอร์ดนะครับ สวยเลยนะ อันที่สามเมื่อกี้ได้เป็นหินลูกแก้วนะครับ ไป ไปลุยกันเลย หมดไป เอ่อ ประมาณแปดร้อยเพชรแล้วนะครับได้สัตว์เลี้ยงนะ ยังไม่มี ยังไม่มา นะ อื้อหือ ลอง เออ ออกยากเหมือนกันเนี่ย อ๋อ เป็น skin นะ skin นะผมมีแล้ว ตัวสัตว์เลี้ยงอะผมยังไม่มีนะ ได้แปดครั้งนะครับ โอ้ ไม่ออกนะ ยังไม่มานะครับ ไป ไปกันต่อ โอ้ ยังไม่มาอีก รู้สึกว่าจะหลายใบแล้วนะ เอ้า โอ้โห ถ้ามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เออ โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ออกเลย ไม่ออกเลยคืออะไร อ้าว มานะครับ มานะครับ สี่แล้วนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เออ ชื่อลืมชื่อปืนทั้งนั้น พาร์ทมา เออ พาร์ทมา เออ มีของอะไรมั่ง หมุนได้สักครั้งไหม ป๊าบ ไป หมดไป หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยเพชรแล้วนะครับ ไม่ออก อืม เร็วๆก็ไม่ออก อ่ะ ช้าๆหน่อย โอ้โห ยังไม่ออกนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งเองนะ อีกหนึ่งเอง มันยากเย็นอะไรอย่างนี้ โอ้โห ได้แล้วได้อีกนะครับ อืม ไป ไม่ออกนะครับ ยังไม่ออก โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยเพชรแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่มานะ เออ ล็อกหรือเปล่าเนี่ย ล็อกหรือเปล่า GM อือหือ ล็อกแล้วมั้งแบบนี้ แรกๆออกง่ายเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมต้องลองออกใหม่สักรอบหนึ่งนะ เออ ลูกแก้ว ที่ได้บอร์ดมานะ นี่สวยเลย ที่สามเมื่อกี้ เออ อะไรนะ เขาเรียกว่านะพาร์ทมาเนาะ เพิ่มระยะนะครับ เท่ดี ไป อีกอันเดียวเนี่ยมันได้ยากจังนะครับ อืม โอ้โห ไม่ออกเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ โอ้โห อีกอันเดียวมัน มันเหมือนมัน มันไม่ออกอะนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนได้เป็นไอซ์วอลนะครับ ส่งไปห้องแต่งตัวนะ ผมยังไม่มี ปึ๊บ โอเค หมดไปประมาณ สองพัน เพชรแล้วนะ อันนี้ยังไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆ เออ เป็นยังไงเนี่ย ดูรางวัลดิ มันขาดอยู่แค่อันเดียวเองนะนะ เออ มันไม่หมุนไปตรงลูกแก้วเลยนะครับ เนี่ยผมสังเกตมันไม่หมุนไปเลยนะ เออ ผมก็งง ออกยากเหลือเกิน จะพอไหมครับเนี่ย ที่เติมไปนะครับ เราจะไปกันแบบเร็วๆนะ เออ เหลืออยู่เจ็ดร้อยเพชรนะครับ ก็จะได้ประมาณเจ็ดครั้งนะ จะออกหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆว่ายังไง มันเท่เหลือเกินนะครับ เออ มันออกช้า ออกยากออกเย็นจริงๆ เนี่ยมันไม่ไปเลยนะครับ โอ้โห มัน มันตกลงที่เดิมอย่างเดียวเลยนะ เออ ดูทรงผม ผมน่าจะต้อง ต้องเติมอีกไหมเนี่ย โอ้โห เออ แปลกมากนะครับ ไม่ออกนะครับ อันสุดท้ายออกยากจริงๆนะ เออ งงเลย งงเลย มาแล้ว ล็อกไว้หรือเปล่าครับ โอ้โห เกือบทั้งหมดก็ประมาณ สองพันแปดร้อย เพชรนะครับเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้แรก หมุนเล่นไป ส่งไปห้องแต่งตัวแล้วกัน จึ๊บ นี่ ในที่สุดนะครับ เราก็ได้กันมา ได้มาใน มา ได้มาครอบครองนะครับ อืม เกือบไม่ได้แล้วนะครับ เพชรเมื่อกี้เกือบไม่พอนะครับเพื่อนๆ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ ใช้ทันทีนะครับ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะ ตัว ตัวเจ้าลูกซองควงนี้ผมยังไม่มี skin แบบถาวรนะครับ เออ ซองควงไซตามะนะครับ ของวันพันแมนผมก็มาเล่นไม่ทันนะครับ ก็เขาว่า GM อัตโตะเขารีวิวบอกว่าตัวนี้ก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี damage บวกหนึ่ง ความเร็ว reload สองนะครับ แล้วก็แต่เคลื่อนที่เร็วอะลบหนึ่งนะครับ ก็ไปแสดงในล็อบบี้กันเลยดีกว่า นี่ มานี้เลยนะ เจ้าลูกซองนะครับ อือหือ ใช้ได้เลยนะครับ ดูจาก เอ่อ สตส
I'm the leader of the pack.
stat ของมันนะครับ คือว่าดีไม่แพ้เจ้าลูกซองควงของวันพันแมนเลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะ หน้าตากิจกรรมการเล่น เกือบไม่พอนะครับเพื่อนๆ อย่างที่เห็น
I'm the leader of the pack.
ออกยากเหมือนกันนะครับ สำหรับผมนะ ผมก็เออรีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่ามันจะออกง่ายออกยากหรือเปล่านะครับ ก็เลยรอเที่ยงคืนพอดีมันเข้าพอดีนะครับ ผมก็เลยทำคลิปมานะ ก็วันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็
I'm the leader of the pack.
ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
I'm the leader of the pack.
ดึก แล้ว ยังไงก็ฝัน
I'm the leader of the pack.
ดีนะครับทุกคน
I'm the leader of the pack.
ครับ ขอบคุณคุณครับ